Welcome to Drive Whip วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถครอบครัวที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในยุคที่ความประหยัดพลังงานเป็นเรื่องสำคัญมาก นั่นคือ Suzuki Ertiga Hybrid รุ่นปีล่าสุดซึ่งเป็นปี สองพันยี่สิบห้า รถคันนี้ไม่ได้มาแค่เพื่อตอบโจทย์การเดินทางแบบครอบครัวเท่านั้น แต่ยังยกระดับมาตรฐานของรถยนต์ MPV ให้สูงขึ้นทั้งด้านความคุ้มค่า ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Suzuki Ertiga Hybrid ปีนี้ได้รับการปรับปรุงครั้งสำคัญทั้งในเรื่องของระบบขับเคลื่อนที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อช่วยลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงและลดการปล่อยไอเสีย อีกทั้งยังคงความเป็นรถยนต์ที่เหมาะกับการใช้งานทุกวันในเมืองไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบ รูปลักษณ์ภายนอกของ Suzuki Ertiga Hybrid โดดเด่นและทันสมัยมากยิ่งขึ้นไฟหน้าเลดที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าสีโครเมียมดีไซน์ใหม่สไตล์โมเดิร์นเพิ่มความหรูหรา กันชนหน้าดีไซน์แบบสปอร์ตช่วยเสริมบุคลิกให้ดูทันสมัยและกลมกลืนไปกับดีไซน์ด้านข้างที่เน้นความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ล้ออัลลอยลายใหม่ที่มีความแข็งแรงและสวยงามเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้รถคันนี้น่าใช้งานยิ่งขึ้น ด้านท้ายของรถมีการออกแบบให้ดูลงตัวมากขึ้น ไฟท้ายเลดแบบใหม่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยในการขับขี่ช่วงกลางคืน อีกทั้งยังมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ซึ่งช่วยให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่โปร่งโล่งและสะดวกสบาย วัสดุภายในที่ใช้มีความนุ่มนวลและมีคุณภาพดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมหน้าจอมิดแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีที่ชัดเจน ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay เสียงจากลำโพงรอบคันให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินระดับราคาของรถคันนี้ เบาะที่นั่งภายในมีการออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานแบบครอบครัว โดยมีทั้งหมด สาม แถวสามารถนั่งได้ถึง เจ็ด คนอย่างสะดวก เบาะแถวที่ สอง สามารถพับแยกแบบแยกส่วน ช่วยให้การเข้าออกเบาะแถว สาม ทำได้สะดวก อีกทั้งยังสามารถพับแถวที่ สอง และ สาม ราบเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้ตามต้องการ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง สำหรับระบบขับเคลื่อน Suzuki Ertiga Hybrid มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กแบบสี่สูบ ผสานการทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบไมล์ไฮบริดที่ให้พละกำลังเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองและนอกเมือง มอเตอร์ไฟฟ้านี้จะช่วยในการเร่งแซงช่วงต้นและลดภาระของเครื่องยนต์เวลารถติด ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นและลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองดี แม้จะไม่ได้เน้นสมรรถนะสูงเหมือนรถสปอร์ต แต่ก็เพียงพอและลงตัวสำหรับการใช้งานทั่วไป มีโหมดการขับขี่แบบ Eco ที่ช่วยให้ระบบควบคุมเครื่องยนต์และมอเตอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในด้านการประหยัดพลังงาน ระบบความปลอดภัยของ Ertiga Hybrid ปีนี้มีการติดตั้งระบบพื้นฐานมาครบถ้วน ทั้งระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เซ็นเซอร์ถอยหลัง กล้องมองหลัง และเข็มขัดนิรภัยครบทุกที่นั่ง โครงสร้างตัวถังถูกพัฒนาให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร นอกจากระบบความปลอดภัยแล้วยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถจอดเพื่อประหยัดน้ำมัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้งรวมถึงระบบเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮลที่ช่วยอำนวยความสะดวกขณะจอดรถหรือหยุดรถในทางชัน อีกหนึ่งจุดเด่นของ Ertiga Hybrid ปีนี้คือความประหยัดเชื้อเพลิง โดย Suzuki เคลมว่าสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ดีมากเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน และจากการทดสอบจริงโดยผู้ใช้หลายรายก็ยืนยันว่ารถสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับที่ระบุไว้ และที่สำคัญยังสามารถเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ได้ด้วย ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายยิ่งขึ้น ด้านการบำรุงรักษาก็ยังคงความเป็นซูซูกิที่ให้ต้นทุนการดูแลรักษาที่ไม่สูง มีศูนย์บริการทั่วประเทศและอะไหล่หาง่ายจุดนี้ทำให้ Ertiga Hybrid เหมาะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานระยะยาวโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแอบแฝง ในด้านของประสบการณ์การขับขี่หลายคนที่เคยทดลองขับต่างให้ความเห็นว่ารถมีความนุ่มนวล พวงมาลัยแม่นยำ แม้จะไม่ได้สปอร์ตแต่ก็ให้ความมั่นใจได้ดีเมื่อต้องเปลี่ยนเลนหรือขับบนถนนที่มีโค้ง ตัวรถมีความมั่นคงแม้ในความเร็วสูง และระบบช่วงล่างสามารถดูดซับแรงกระแทกจากถนนได้ดี ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ในการเดินทางไกล การควบคุมภายในห้องโดยสารก็ออกแบบให้ผู้ขับสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างง่ายดายหน้าจอควบคุมแบบสัมผัสมีการตอบสนองที่รวดเร็ว และระบบปรับอากาศแบบดิจิทัลก็สามารถกระจายความเย็นได้ทั่วถึงทุกแถว สำหรับผู้ที่มีครอบครัวใหญ่หรือกำลังมองหารถที่สามารถรองรับทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวแบบครอบครัว Ertiga Hybrid ปีนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ด้วยราคาที่คุ้มค่าฟีเจอร์ที่ครบครันและความประหยัดในระยะยาว